สวัสดีค่ะ มาพบกับการทำนายดวงความรักประจำ สิบสอง ราศี ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการทำนายด้วยไพ่ยิปซี บายหมอส้มวินตราค่ะ เริ่มจากราศีแรกคือราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีคู่ในช่วงนี้อาจจะต้องห่าง หรือว่ามีการทำงานที่ทำให้ต้องห่างหาย หรือว่าอาจจะต้องอยู่กันคนละที่นะคะ ซึ่งการอยู่คนละที่นี้อาจจะทำให้มีการระแวง หรือว่าห่างไกลจากความรักต่อกัน วิธีแก้ปัญหาให้หาเวลาที่จะมาเที่ยวด้วยกัน หรือว่าหาเวลาสวีทกันบ้างนะคะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นั้น ทำให้ความรักนั้นยังคงอยู่ค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ชาวราศีมังกรที่มีคนคุย ช่วงนี้มีการประคับประคองความรัก มีการคุยที่ดีต่อกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าคุณทั้งสองคน มีความแน่วแน่และตั้งใจว่าจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีมังกร หรือว่าคนที่อยู่คนเดียวชาวราศีมังกรในช่วงนี้ มีความสับสนมากนะคะในจิตใจ และยังมีความเหงาอยู่ ช่วงนี้ชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดยังไม่มีใครเข้ามาค่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ ความรักสัมพันธ์กับการเงินค่ะ ด้วยความที่ว่าอาจจะมีทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีการเงินที่ไม่ดีนะคะ จึงทำให้มีความที่สามารถปรับความเข้าใจกันได้ยากในเรื่องของความรัก อาจจะมีผลกระทบทำให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักไม่ดีด้วยนะคะ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ในเดือนนี้ยังจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้อยู่ค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุย ชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมจะได้มีคนคุยที่ดีนะคะ ได้คบคนที่ดีนะคะ มีคนที่มีชื่อเสียง หรือว่ามีคนที่มีฐานะนะคะ เข้ามาคุยด้วย เข้าใจกันดี แต่ว่าคนชาวราศีกุมจะติดความเอาแต่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ลดความเอาแต่ใจ หรือว่าความที่ตัวเองอยากจะเอาชนะลดลงหน่อยนะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์การพูดคุยนั้นดีขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดของชาวราศีกุม มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่ในที่เรียนหรือในที่ทำงานนะคะ ดังนั้นขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ความรักสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครอง ช่วงนี้ขอให้ลดความใจร้อนนะคะ เพราะว่าความใจร้อนอาจจะทำให้มีความสัมพันธ์ในความรักที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ นอกนั้นก็มีความเข้าใจกันดี ถ้าสามารถลดความใจร้อนและปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนมีคู่ครองชาวราศีมีน มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยหรือที่กำลังคบกันสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ มุ่งเน้นแต่การทำงานค่ะ ยังไม่มีเวลาให้กับคนรัก ช่วงนี้ก็ให้หาเวลาเพื่อที่จะมีเวลาให้กับคนรัก พาคนรักไปเที่ยวบ้างนะคะ เดี๋ยวคนรักจะห่างเหินกันไปค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีมีน ช่วงนี้ยังไม่มีคนที่เข้ามาสนใจเรานะคะ เพราะว่าคนที่เราไปชอบ เขาก็ยังไม่ชอบเราค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาสนใจเรา เราก็ยังไม่สนใจเขาค่ะ ความรักสำหรับคนเกิดราศีเมษ ให้ระวังในเรื่องมือที่สาม ที่จะเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ ทั้งทางฝ่ายคุณเอง และทางฝ่ายของคู่ครองนะคะ ดังนั้นให้ประคับประคองความรักให้ดีนะคะ ให้มีความระวัง แต่ว่าอย่าระแวงกัน จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ขอให้ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคนคุยนะคะ ช่วงนี้ จะมีความห่างกันนะคะ ได้อยู่ห่างไกลกัน ทำงานกันคนละที่ หรือแม้ว่าจะได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าก็มีความระแวง หรือว่าไม่ค่อยได้คุยกัน ดังนั้นขอให้หาเวลาคุยกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ลดความระแวง และมีสติให้มากขึ้น จะทำให้การคุยราบรื่นขึ้นค่ะ คนโสด ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังคนมีเจ้าของมาคุยด้วยนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะรู้ๆอยู่ว่าคนที่เข้ามาคุยด้วยนั้นอาจจะไม่โสดสักเท่าไหร่ ดังนั้นจึงขอให้ออกห่างเป็นดีที่สุดนะคะ และเช็คดูให้ดีว่าคนที่จะเข้ามานั้นมีคู่ครองแล้วหรือยังค่ะ ชาวราศีพฤษภ ความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้ คุณอาจจะพบรักใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คู่ครองของคุณ ดังนั้นขอให้ทำใจให้เข้มแข็งนะคะ ประคับประคองความรักให้ดีนะคะ ขอให้รักคู่ครองของคุณให้มากๆนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ขอให้อย่าใจอ่อนนะคะ สำหรับรักใหม่อาจจะมีรักใหม่ที่เข้ามาแทรก ขอให้ทำใจที่เข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังมีคนคุยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีความที่คุยกันดีนะคะ เข้ากันได้ดีกับคนที่คุยกัน แต่ว่ายังไม่อยากที่จะตกลงปลงใจที่จะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะ ก็คือยังสามารถที่จะคุยกันได้ แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่บ้าน หรือพ่อบ้าน หรือแต่งงานกับใครในช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณไปชอบใคร เขาก็ยังไม่ชอบคุณค่ะ ส่วนคนที่มาชอบคุณ คุณก็ยังไม่ชอบเขา ความรักจะเป็นการแบบว่าขัดแย้งกันแบบนี้ไปก่อนนะคะ ดังนั้นอยู่เป็นโสดก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ หางานทำนะคะ มุ่งกับงาน รักไม่ยุ่งก็จะดีมากเลยค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ความรักของคนมีคู่ครองของชาวราศีเมถุน ช่วงนี้อาจจะต้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของ หรือมีมือที่สาม ซึ่งเขาก็มีครอบครัวแล้วมายุ่งกับคุณ กับคนที่มีคู่ครองนะคะ ดังนั้นจึงขอให้ชาวราศีเมถุนระวังตัวให้ดีและมีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุย ชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้ขอให้ลดความเอาแต่ใจ ลดอีโก้นะคะ จะทำให้การคุยนั้นราบรื่นขึ้น เพราะช่วงนี้คุณอีโก้สูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ สำหรับคนที่มาจีบคุณคุณตอนนี้ คุณก็ยังไม่ชอบเช่นเดียวกันค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีเมถุน แต่คุณก็ยังไม่ถูกใจค่ะ ดังนั้นเอาที่สบายใจนะคะ เลือกคนที่คุณคิดว่าชอบและมีความสุขที่จะสามารถสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้มีความตรงมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งความตรงความแรงของคุณนี้อาจจะทำให้คู่ครองของคุณไม่ชอบใจ หรือว่ามีความเบื่อหน่ายคุณบ้างนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องมีความยืดหยุ่นบ้างนะคะ พูดคุยกับคู่ครองของคุณให้ดีๆนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้มีการคุยกันดีค่ะ มีความมั่นคง เหมือนจะมีความมั่นคงนะคะ แต่ก็อย่าประมาทค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีความสั่นคลอนภายในนะคะ มีความสั่นคลอนภายในสำหรับความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ระวังกระชับความสัมพันธ์ให้ต่อเนื่อง อาจจะสามารถมีใครเข้ามาแทรกได้ เพราะฉะนั้นทำความรักให้เข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากค่ะ มีคนมาชอบมาก เพราะคุณมีวาจาที่ดี มีวาทศิลป์ที่ดีนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ค่อยๆเลือกค่ะ มีคนเข้ามาชอบมากมายแล้ว ชาวราศีสิงห์ค่ะ ต่อไป ชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องลดเวลาทำงานนะคะ เพื่อที่จะหาเวลาแบ่งเวลามาให้คนรักบ้างค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คนรักของคุณมีความน้อยใจนะคะ ที่คุณนั้นทำงานหนักจนเกินไปและไม่มีเวลาให้เขา ดังนั้นแบ่งเวลามาเที่ยวหรือว่ามาใช้เวลากับเขาบ้างนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์หวานขึ้นค่ะ ชาวราศีสิงห์ที่มีคนคุยนะคะ ช่วงนี้คุยกันดีค่ะ มีการคุยได้คุยกับคนที่มีฐานะ ชาวต่างชาติ หรือคนมีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าขอให้คุณลดความเอาแต่ใจค่ะ เพราะช่วงนี้คุณก็แรงเช่นเดียวกัน และมีความเอาแต่ใจอยากจะเอาชนะคู่ครองของคุณมากนะคะ อยากจะเอาชนะคนที่คุณคุยอยู่มากเลยทีเดียว ดังนั้นขอให้ลดตรงนี้นะคะ จะทำให้คู่ครองของคุณและคุณมีการคุยกันที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้มีความอ่อนโยนนะคะ มีเสน่ห์ สำหรับฝ่ายหญิงนะคะ จะมีความอ่อนโยน มีเสน่ห์ มีคนมาชอบเยอะค่ะ สำหรับฝ่ายชายนะคะ ก็จะถูกโฉลกกับผู้หญิงที่มีลักษณะขาวอวบนะคะ ซึ่งคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ มีความเกี่ยวพันนะคะ แล้วก็ชอบลักษณะผู้หญิงแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะมีใจให้คุณด้วยนะคะ ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้คุณตั้งใจที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของความรักให้ดี ถึงแม้ว่าจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือมีมือที่สามเข้ามาแทรก แต่คุณก็สามารถที่จะประคับประคองความรักให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้นะคะ เพราะว่าคุณมีความตั้งใจแล้ว และมีความเข้มแข็งมากค่ะ ที่จะประคับประคองคู่รักของคุณสำหรับคนที่มีคนคุยกันนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะขยับเขยื้อนเลื่อนความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะไปเป็นแม่บ้านกับพ่อบ้านให้ใครนะคะ อันนี้เหมือนกับชาวราศีพฤษภเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกัน คุณยังไม่พร้อมที่จะออกเรือนหรือว่าแต่งงานกับใครค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นการพูดคุยกันไปเรื่อยๆก่อนค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีกันค่ะ ช่วงนี้ขอให้ทำดีนะคะ ขอให้เป็นสายบุญเข้าไว้นะคะ แล้วต่อไปคุณจะได้พบคนดีๆเองนะคะ ช่วงนี้ถ้าอยู่กับตัวเองแล้วโฟกัสกับงานก็จะดีมากๆค่ะ ขอให้ทำบุญตั้งจิตอธิษฐานที่จะได้เจอคนดีไว้นะคะ แล้วคนดีๆจะเข้ามาหาคุณเองค่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่ามีความสั่นคลอนภายในอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ดูแลใจคนรัก และดูแลใจตัวคุณเองให้ดีด้วยนะคะ อย่าใจอ่อนนะคะ เพราะถ้ามีความใจอ่อนอาจจะทำให้มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแทรกได้ค่ะ ขอให้มีความเข้มแข็งกับการใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคนคุย ชาวราศีกุมนะคะ จะได้คุยกับคนที่มีตำหนิหรือมีเจ้าของนะคะ ซึ่งคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะมีความเจ้าชู้ด้วยนะคะ นิดนิดนึงนะคะ ซึ่ง ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ก็ส้มก็ขอบอกว่าอาจจะต้อง ขยับขยายหรือว่าเช็คให้ดีนะคะ ขอให้รักคนโสดดีกว่านะคะ สำหรับในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคุณคุยของชาวราศีตุลนะคะ อยากให้มีความรักที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้เช็คให้ดีๆค่ะ หากคนที่คุณคุยอยู่มีตำหนิหรือว่ามีเจ้าของแล้วนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีตุลค่ะ ช่วงนี้นะคะ รักใครขอให้ทำคะแนนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะเย็นชาสำหรับคนที่เข้ามาจีบคุณหรือว่าคนที่คุณรัก คนที่คุณตั้งใจจะจีบนะคะ ถ้ารักใครชอบใคร ขอให้อย่าอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะอดเอาง่ายๆนะคะ ขอให้ ตื้อนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำคะแนนนะคะ คุณถึงจะได้ความรักนั้น สมหวังในความรักนั้นค่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ขอให้คุณประคับประคองความรักให้ดีค่ะ ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะมีมือที่สาม หรือคุณเองเป็นฝ่ายที่มีเสน่ห์ มีคนที่ มีคนมาชอบมาก ถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่ครองหรือว่าแต่งงานไปแล้ว ก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะคะ ดังนั้นขอให้ทำจิตใจให้เข้มแข็งค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีใครมาชอบนะคะ แต่ก็ขอให้คุณประคับประคองความรักของคู่ครองของคุณไว้ให้ดีค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้จะมีความเอาแต่ใจ ชอบบงการคนรัก จู้จี้ขี้บ่น ดังนั้น เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะคะ ขอให้ลดการเอาแต่ใจ ความบงการหรือว่าความจู้จี้นี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้นค่ะ คนโสดชาวราศีพิจิกค่ะ ช่วงนี้มีความสับสนคนเดียวนะคะ มีความสับสนมาก อาจจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อยู่ตัวคนเดียวดีที่สุดค่ะ ใครเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจคุณสักที สำหรับราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ คนที่มีคู่ครองช่วงนี้คุณเอาแต่ใจกับคู่ครองมากนะคะ จู้จี้ขี้บ่นกับคนรักนะคะ ขอให้ลดการเอาแต่ใจนะคะ เพราะการที่คุณบงการคนรักมากเกินไป อาจทำให้คนรักค่อยๆเบื่อคุณได้นะคะ ดังนั้นให้ใช้ถ้อยคำหวานนะคะ และใช้การปรับความเข้าใจและใจเย็นมีสติกับคนรักค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยๆอยู่สำหรับชาวราศีธนูนะคะ การคุยกันนะคะ เหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าให้ดูให้ดีนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่นั้น เขาแอบคบใครหรือมีใครอีกคนซ่อนอยู่หรือเปล่า ขอให้เช็คให้ดีๆค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีธนูค่ะ ช่วงนี้เสน่ห์ที่คุณมีจะลดน้อยลงนะคะ คุณไปชอบใคร เขาก็ไม่ชอบ ไม่เหมือนกับช่วงเดือนหรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านๆมา ที่คุณชอบใครเขาก็ชอบคุณนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เสน่ห์คุณลดลงมากค่ะ ขอให้คุณพยายามต่อไปนะคะ ถ้าคุณชอบใครนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีธนู จบแล้วค่ะสำหรับการทำนายดวงความรักของทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ส้มหวังว่าการทำนายความรักครั้งนี้ จะเป็นแนวทางที่ดีในการที่จะทำให้ทุกๆคนมีความรักที่ดีขึ้นนะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะลึกกับส้ม มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบเก้า บาท จนถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ที่ส้มลงไว้ และติดต่อได้โดยตรงที่ ไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดหน้าจอที่ส้มให้ไว้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะ